นะครับวันนี้เราก็มาดูความคืบหน้าของเจ้าน้ำชานะครับ ที่ ใช้วีลแชร์ เพื่อหัดเดินนะครับ ก็มันก็พยายามที่จะเดิน เพื่อช่วยเหลือตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยนะครับ จะไม่ช่วยเหลือ นะครับ เราก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราปล่อยให้อยู่ในสนามหญ้านะครับ ให้มันเดินมันจะได้ไม่เจ็บเท้า แต่สังเกตดีๆนะครับ หางก็จะกระดิกแสดงว่ามันมี ปฏิกิริยา ตอนนี้ก็ลุ้นว่าขามันจะ กลับมาเดินได้หรือเปล่า เราก็ต้องมาดู คือลองสังเกตที่ขาหลังมันดีๆนะครับ ว่ามันจะกระดิกไหม ไปเดินถอยหลังไป น่าสงสารเลย มานี่ มาเดินนี่ มา หางมันกระดิกได้นะครับแสดงว่าอาการมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปกติเราจะใส่สายห้อยขาอยู่ด้านหลังนะครับ แต่นี่เราลองให้มันเหยียดพื้นดินนิ่มๆดู มาดูว่ามันจะกลับมาเดินได้หรือมันจะช่วยเหลือตัวเองยังไง ถ้าทางมันอยากจะกินน้ำ นี่ ช้างหิวน้ำจริงๆ โอ้โหดูน้ำจับ นี่เราตัดขนใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเรายังไว้ขนยาว มันจะทำให้มันอับนะเวลามันฉี่มันขี้มานะครับ มันจะเลอะทางก้นแล้วมันทำให้อับ ที่มันจะทำให้ติดเชื้อขึ้นมาได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจตัดเกรียนเลย เพื่อรักษาความสะอาดไปในตัวของเขาด้วย นะครับ แล้วลดกลิ่น ตัวมันอีก ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ดูแลรักษาความสะอาดของเราได้ วิธี โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากใครๆ สนใจวีลแชร์นะครับ ก็ลองติดต่อไปในที่ไทยวีลแชร์ for Dog Thailand นะครับ